สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องคำวิเศษไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนเข้าใจกันไหม วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆเกี่ยวกับคำวิเศษมาให้นักเรียนเล่นกันค่ะ นั่นก็คือเกม Davinci เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ได้ยินชื่อก็สนุกกันแล้วล่ะสิ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเกี่ยวกับคำวิเศษกันดีกว่าค่ะ คำวิเศษคือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันค่ะ และเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คำวิเศษมักอยู่หลังคำที่มาขยายค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนพร้อมแล้วไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ให้นักเรียนทายคำวิเศษจากภาพที่ครูกำหนดให้นะคะ คำวิเศษจะอยู่ในช่องสีครีม แต่นักเรียนจะต้องเดาประโยคจากภาพของคุณครูด้วยนะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ แบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย นึกออกกันแล้วนะสิ มาดูภาพที่สองค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังเป็นอาการอะไรเอ่ย แอบเห็นมีน้ำตาไหลด้วย เริ่มเลยค่ะ เรามาดูคำวิเศษของประโยคหลังประโยคนี้นะคะ คำวิเศษในประโยคนี้คือคำว่าลั่น รูปประโยคเรามาดูกันค่ะ เสียงร้องลั่น เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครถูกบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ มีคำใบ้ทั้งหมด 3ภาพด้วยกันค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ อันนี้ชัดเจนมาก ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ภาพที่2เขาเอาหลอดมาทำเป็นที่วางเครื่องเขียน ที่วางดอกไม้เป็นแจกัน เขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียน มีคำใบ้คือคำว่า DIY แล้วงาน DIY เนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับอะไร พอภาพที่3 ภาพที่3เนี่ยเป็นคำว่า beautiful ภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยแล้วได้คำว่าทราบกันแล้วใช่ไหมคะ และนักเรียนก็ต้องเติมคำวิเศษตรงนี้นะคะ เริ่มค่ะ มาดูคำวิเศษค่ะ คำวิเศษก็คือมากค่ะ ประโยคนี้คือประโยค ดอกไม้ประดิษฐ์สวยมาก คำนี้นะคะ DIY ก็เกี่ยวกับงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ถูกกันไหมคะ หลายคนถูกใช่ไหมคะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 มีทั้งหมด 2 ภาพ ภาพแรกนะคะ มีลูกศรสีแดงชี้ไปที่ เขาเรียกว่าอะไรคะ บุคคลท่านนี้ ต่อมาภาพที่ 2 ค่ะ ภาพที่ 2 เป็นแคชเชียร์ แคชเชียร์คือเขาทำอะไรอยู่ นึกประโยคนะคะ ครูจะจับเวลาแล้วนะคะ เริ่มค่ะ คำวิเศษข้อนี้คือคำว่าเร็ว ประโยคก็คือ แม่คิดเงินเร็ว คำนี้คำวิเศษในข้อนี้อาจจะเป็นคำอื่นก็ได้นะคะ คิดเงินเก่ง ค่ะ ใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 มีทั้งหมด ภาพให้นักเรียนทายมีทั้งหมด 3 ภาพ เรามาดูภาพแรกนะคะ ภาพแรก โอ้ยมีหลายคนเลย เขากำลังสนุกสนานมากๆเลย เราจะเรียกเขาว่าอะไรคะ บุคคลเหล่านี้ มีหลายคน ต่อมาภาพที่ 2 เป็นผู้หญิงค่ะ ตรงนี้ถ้าเราดูว่ามือเขาเนี่ยจับไปที่ตรงไหนนะคะ ต่อมาภาพที่ 3 ค่ะ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งแสดงถึง ไม่บอกค่ะ เดานะคะ และอย่าลืมคิดคำวิเศษข้างหลังด้วย พร้อมแล้วเริ่มค่ะ มองภาพนะคะ ภาพค่อนข้างชัดเจนเลย เฉลยคือคำว่า จังค่ะ เรามาดูรูปประโยค เด็กๆ น่ารักจัง ตรงตัวนะคะ คุณครูบอกนักเรียนแล้ว อันนี้ก็เป็นภาพของเด็กๆ ผู้หญิงคนนี้เขาจับที่ใบหน้าของเขา สัญลักษณ์รูปหัวใจ แทนคำว่ารักค่ะ นะคะ เราไม่ต้องบอกเป็นคำพูด แต่เราสื่อสารด้วยสัญลักษณ์นะคะ เด็กๆ น่ารักจัง ถูกกันไหมคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนเดา2ภาพด้วยกัน เรามาดูกันที่ภาพแรก เอ๊ะ ภาพนี้ ท่านมีอายุมากแล้ว เราจะต้องเรียกท่านว่า อะไรคะ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะ จะต้องมีอายุมากแน่ๆเลย คุณครูใบ้ให้ค่ะ พี่สาวของแม่หลายคนมีคำตอบในใจแล้ว เรามาดูภาพที่2ค่ะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่จำนวนมากมายเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมคำวิเศษข้อนี้ว่า คิดนะคะ หลายคนคิดออกแล้ว เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยข้อนี้คำวิเศษคือคำว่าชุลมุนค่ะ เพราะเขาเดินกันอยู่หลายคน เดินไม่รีรอเลย รูปประโยคค่ะ รูปประโยคในข้อนี้ ป้าเดินชุลมุน ใครถูกบ้างคะ หลายคนถูกเก่งมากๆเลยค่ะ มาดูข้อที่ 6 กันค่ะ ข้อที่ 6 ง่ายมากเลย ภาพนี้ ภาษาอังกฤษคือตัว นั่นล่ะค่ะ ต่อมาสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์เครื่องหมาย ได้แล้วใช่ไหมคะ 2 คำ เพราะฉะนั้นนักเรียนนึกคำวิเศษกันเลยค่ะคุณครูให้เวลานะคะ หมดเวลาค่ะ คำวิเศษข้อนี้คือคำว่าอร่อย เพราะฉะนั้นรูปประโยคก็คือคำว่าอาหารอร่อย ถูกกันใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลย ข้อนี้นะคะ ข้อที่ 7 มีทั้งหมด 2 ภาพ ภาพแรกสวยสดงดงามมาก มีหลากหลายสีสัน ภาพที่ 2 ค่ะ มาในรูปเป็นคำค่ะ เอาภาพแรกกับภาพที่ 2 มารวมกันนะคะ มีกลิ่นอะไรนะคำวิเศษของข้อนี้ไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยค่ะ คิดไว้นะคะ หมดเวลาค่ะ คำวิเศษของข้อนี้คือคำว่าหอม เพราะฉะนั้นรูปประโยคคือ ดอกไม้มีกลิ่นหอมค่ะ ใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ มีให้นักเรียนทายทั้งหมด 2 ภาพ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เด็กๆชอบเล่นกัน ภาพที่ 2 เป็นคำใบ้มาให้ คือคำว่าน้ำหนักค่ะ นักเรียนนำภาพแรกและภาพที่ 2 มารวมกันได้เลยนะคะ ได้คำว่าอะไรคะ เพราะฉะนั้นเราหาคำวิเศษกันค่ะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนตอบแล้วยังคะ ค่ะ มาดูคำวิเศษ คำวิเศษของข้อนี้คือคำว่าเบา เพราะฉะนั้นรูปประโยคข้อนี้คือคำว่า ตอบพร้อมกันค่ะ ลูกโป่งมีน้ำหนักเบา ใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ข้อนี้มีทั้งหมด 2 ภาพให้นักเรียนทายนะคะ แล้วข้อที่ 3 ภาพที่ 3 ให้นักเรียนเติมคำวิเศษค่ะ ภาพแรกเป็นสัตว์อะไรคะ ทุกคนรู้จัก มาดูภาพที่ 2 ค่ะ เขาชี้ไปที่อวัยวะใดของนักเรียน เพราะฉะนั้นนึกคำวิเศษเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะหมดเวลาค่ะ คำวิเศษของข้อนี้คือคำว่ายาว เพราะฉะนั้นอ๋อกันแล้วใช่ไหมคะ ประโยคนี้คือประโยค ยีราฟคอยาวค่ะ ถูกกันใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกมDavinci ของคำวิเศษของเรา สนุกกันใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนสนุกไว้เรามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ